สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชุดนอนหรือชุดใส่เล่นที่บ้าน ทำจากผ้าถุงหนึ่งผืน ทำง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้ เตรียมผ้าถุงหนึ่งผืน หน้ากว้าง 106 เซนติเมตร ความยาว 170 เซนติเมตร สรุปง่ายๆก็คือผ้าถุงผืนละ100นั่นเองค่ะ
เริ่มจากพับผ้าทบครึ่งก่อน จากนั้นให้เราพับทบเข้าหากันอีกที จะได้ผ้าทั้งหมด 4 ชั้นแบบนี้นะคะ สำหรับจุดนี้ก็คือเส้นกลางสันทบนะคะ ทีนี้ให้เราวัดจากเส้นกลางสันทบออกมา 35 เซนติเมตร ความยาวก็ 35 เซนติเมตรเช่นกันนะคะ สำหรับจุดนี้ให้วัดจากริมผ้าลงมา 7 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ให้ตีเส้นเฉียงเป็นเส้นไหลนะคะ วัดจากมุมขึ้นมา 8 เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองด้าน ตีโค้งนะคะ อันนี้เป็นเส้นใต้รักแร้นะคะ เป็นเส้นใต้วงแขนนะ ประกบเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะนำไปเย็บต่อกันนะ เราจะเย็บต่อไหล่ แล้วก็ด้านข้างนะคะ สำหรับคอเสื้อให้โค้งรอบนะคะ ทั้งคอเสื้อและก็ปลายแขนเลยนะคะ สำหรับจุดนี้เราจะแต่งชายกระโปรงสักนิดนึงนะคะ วัดจากด้านข้างขึ้นมา2เซนติเมตรนะคะ วาดโค้งให้สวยนะคะ จากนั้นก็ตัดออก นำไปโค้งริมให้เรียบร้อยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ